สวัสดีกับคุณผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับเกม AOT หรือว่าเกม Attack on Titan อีกแล้วนะครับ ก็อันนี้นะครับจะเป็นเกม Attack on Titan อีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ แต่ว่าผู้พัฒนาก็เป็นคนเดียวกันนั่นเองนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดแล้วก็ลิงก์ผู้พัฒนาแล้วก็ลิงก์ของผู้รีวิวไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ก็ไปกดกันได้เลยนะครับคุณผู้ชม โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นให้ดูกันดีกว่านะฮะ ตัวละครนะครับ จะมีแค่ 2 ตัวนะครับ นั่นก็คือเอเลนแล้วก็รีวายนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเป็นทางด้านของเอเลนก่อนเลยนะครับ เพราะว่ามัน เอ้ย อันนี้รีวายกดผิด <laughs> ช่างมันนะครับ กดมาแล้วก็เล่นกันเลยนะฮะ และนี่ก็คือ map นะครับ ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะ นี่นะครับ map นี่คือกำแพงนะครับ แต่ว่ากำแพงมันแลต่ำๆไงก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ส่วนบ้านนะครับ นี่ ถือว่าดูมีมุมมีมิติดีนะครับ ถือว่าสวยใช้ได้นะ ยิงสลิงไปแล้ว เล็งไปที่แขน เฮ้ย เดี๋ยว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 เล่นค่อนข้างยากนะครับคุณผู้ชม ฟึบ นี่ เอ้ย ตกหลังคา ตกหลังคา เรากดไปที่เป้านะครับ แล้วก็กดไปที่ตรงกลางนะครับ มันจะมีรูปธงหรือว่ารูปปีกนี่แหละครับ มันจะเป็นการพุ่งไปโจมตีเลยนะฮะ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ส่วนปุ่มลูกศรนะครับ ก็จะเป็นการพุ่งโดยใช้แก๊สนะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับ ส่วนข้างบนก็จะเป็นฟันนะครับ แต่ว่ามันฟันไม่ได้นะ ปุ่มรูปดาบครับ มันไม่สามารถฟันได้นะครับ มองหน้าเลยน่าเกลียด ตายไปแล้วหนึ่งนะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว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 เอ้ย ทุบเบอร์ เดี๋ยวผมจะฟันขามันให้ดูนะครับ นี่ ฟันขามันก็จะเคารพทำท่าเคารพอย่างนี้นะ เฮ้ย เยอะเกิน เยอะเกิน เดี๋ยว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  เฮ้ยหลบก่อน ฟุบสลิง ฟุบ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ก็มีน้ำด้วยนะฮะ <laughs> ไม่เกี่ยวกันเลย เฮ้ย เดี๋ยวผมจะฟันแขนมันนะครับ จ้า เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห คือมันค่อนข้างจะซัมมอนออกมาเยอะนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยว อะไรเนี่ย โอ้ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยคุณผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยวขึ้นที่สูงก่อน อย่า ขึ้นไม่ได้ <laughs> โห โอ้โห มันค่อนข้างที่จะเกิดเยอะเลยนะฮะ ตายซะ นี่ double kill นี่นะครับ ถ้าเราฟันแขนถูกมันก็จะแขนด้วนอย่างเงี้ยนะครับ เป็นไอ้ไททันพิการนะฮะ เฮ้ย เอ็งเป็นไททันสปาทำไมเอ็งไม่ฟื้นฟูวะ ช่างมันนะครับ ตายซะ โอ้โห ทีเดียวตายถึงสองนะ นี่ ฮู้มันจัด เจิบ <laughs> ตายหมด โอเคเราไปหาค่าต่อดีกว่านะครับ แขนขาดไปซะ อ้าว นี่นะครับเล็งแขนแต่ว่าตัวมันก็ตายนะครับครับช่างมันนะฮะ ตายซะ <laughs> ก็โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับส่วนลิงก์โหลดก็อยู่ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ช่องผู้พัฒนาแล้วก็ช่องผู้รีวิวคนอื่นๆนะครับก็ไปกดติดตามก็ได้เลยนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ คือข้างล่างมันเดินกันเป็นพาเลทเลยครับคุณผู้ชม <laughs> โอเคครับก็บ๊ายบายนะ